อันนี้เขาอันนี้เขา
อ่ะ
เขาไม่ให้ขายนี่เขาไม่ให้เขา อ่ะก็นั่นแหละก็พี่รถให้นำเที่ยวเองเที่ยวรถก่อนแล้วค่อยมาเดินชมทีหลัง
มามาเขามา ถ่ายกลางร่มมันเห็นคนไหมเฮีย
ไม่ไม่เห็นหรอกอย่าหาเรื่อง
ทำทำไม
สูงสูงอ่ะ
เรียบร้อย
กลับไปทำไมไม่เอาไอ้นี่ด้วย ถ่ายไงเดี๋ยวเฮีย
นั่นน่ะ
ไปจะคือ
เอาดอกแดงเนี่ยมากระตุ้นเดินนะมะ
ครับครับว่างแล้วถ่ายเลย
เอาดอกแดง
ยืนยืนเดี๋ยวผมจะถ่าย
ตัวไหนครับวันนี้ซื้อให้
หันมาหันมา
เอาดอกแดงมาอย่างนี้
ไอ้ตายไม่รถนี่เขาจ้างนี่นะเขาก็จ้าง ไม่ใช่นี่นี่โอ้ยลมมันจะถูกภาษา
เขาจ้าง เขาเขาจ้างคือวันนี้เลย
เรียบร้อยแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่เขาส่งส่งดูฟรีนี่ เฮ้ยเขาจ้าง เองจ้างไม่ใช่สงสัยเขาส่งฟรีไม่ใช่นี่
ฉันหน่อยเขาครับ
จ้างรถที่เขารับจ้าง
เห็นยัง
เรียบร้อย
ดีไป
นั่นทำไมไม่เห็นหน้าไม่ได้
เอาตัวไงไอ้นี่
เขาไม่ว่าเราใครอยากได้ก็เอา
มาถ่ายยังจะมากี่ละ
ยืนเลยยืนชิบยืนชิบยืนชิบเลยเดี๋ยวผมถ่ายเอง
ชั่วโมงละสามร้อยไม่ต้องเอาดอกเขาเดินไม่ได้
เดินทางถ่ายเป็นลม
เออหรือวางเฉยๆก็ได้เออวาง
วางเฉยๆวางเฉยๆไม่ต้องหุบ
เป็นฉากเป็นฉากเฮีย
เอออ่ะ
โอเคโอเค เอาที่ร้านที่ถ่ายเพราะว่าเฮียก็ส่งเฮีย
ไอ้ลมไปวางข้างล่างเนาะ
อันนี้ยังสวยเลยวิว
อ่ะ ยาย
หันมาหันมาเดี๋ยวผมถ่ายเอง เดี๋ยวผมเป็นคนจัดภาพเอง ครับเออ เอาโอเค
มาแล้ว
สวยๆมาเร็ว
มา
เอามาไปถ่ายรอหน่อยรอหน่อย เดี๋ยวกลางร่มบ้างที่เอาพี่น้าถ่ายก่อนเอาพี่เอาพี่นายหันหน้ามาลูกเก็บภาพ ย้อนแสงด้วยเลยไม่ค่อยเห็นว่ะ
เออถ่ายไปเถอะย้อนไม่ย้อนทีบถ่ายไว้ก่อน
ส่งยิ้มมานี่ส่งยิ้มมา
แต่ที่นี่แหละยายชอบ
เอาพี่บ้านให้มันสดชื่นหน่อยสิลงหน่อยลงหน่อย อย่าหุบมากอย่าหุบ
เดี๋ยวภาษาหันบางนี่เดี๋ยววิวคงบินยืนไว้ละหันหน้าตรงนั้นละ
ได้
ขนาดตามเอา
เออ
ไม่ยอมไม่ยอมหันมา เอาคุณนายหันหาเจ็ดนี้แล้วคุณนายหันมาหาหนูอ่ะ
ลมปิวแล้วลมปิวแล้ว
ลงไปทางไหนแล้วเปล่าลงก่อน
ดิวมาจากไหนโรคเขา
ไปทางนู้นไปทางนู้นเดี๋ยวไปเจอเข้าห้องน้ำแล้วไปทางนู้นไปทางนู้น
เอาลงไหน
นู้นไปทางนู้นก่อน
เวลาหนูยังไม่ได้เก็บภาพเลยดอกชมพู
เดี๋ยวมาพี่ไทยกันนะเอาพี่ก็ได้
เออพี่ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งให้เลย
เอ้ยไปขึ้นล่ะเป็นยังไงเป็นทางโน้นขึ้นมาทางนี้ เอาดูตายเลย
เอาเอาคนเดียวใช่ไหม
เอาดูมาสองคนเอาอยู่ไทยคนไหนคนไหน
ตักเตียงยัง
อ่าขอบใจมาก เดี๋ยวอะไรลูกงามยัง มีบางงามไปอยู่
เอ้าก็เมื่อยกับนางพักตัวเนาะ ไปอ้วนเดินไปก่อนเด้อจ้า
มีโอกาสปีหน้ามาอีกเด้อ ปีหน้าเฮ็ดแนวใหม่เบิ่งถ่ายรูปสวยๆอยู่
จ้า
อยู่นี่อยู่นี่
เอานกแดงที่นี่ดู นกแดงจะรูปดิ
ครับเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
อ่ะ
นะปนี้อย่าไปหาเด็ดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวก็ปรับ
คือไอ้นางนั่นมันให้ มันว่าเอาไปเถอะจะไรดอก
เรียบร้อย
มันเป็นดอกกระเทย ไม่ใช่งอนไก่นี่ล่ะ
ค
เรียกดอกอะไรก็ไม่รู้
ล้ายๆ เอาอาจจะเป็นหงอนไก่ก็ได้เลย
งอนไก่งอนไก่
เนี่ยเรามาตอนนี้มันกำลังจะบ่ายสองมันแดดร่มพอดีลมเย็นพอดี
เออพอดีเลยดิ
มันไม่ร้อนมาก
มามามาเดินมา
ถ่ายตรงนี้กลับไปตรงนี้ถ่ายไปตรงนี้กลับไปตรงนี้ว่ะ
นี่นี่ไปตรงนี้ดอกงามนี่
ยายถ่ายกลับไปตรงนี้ที่นี่
นี่
นี่มาทางนี้ละยังนะอย่าเดินไปก่อน
ยายนี่
เข้าห้องน้ำ
มาเดินไปสุดนะปานีมาถึงตรงนี้แล้วรีบไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออน้ำไม่จุ๊บ
เราจะได้เดินย้อนกลับไป
นี่เรียกห้องน้ำนี่เรียกว่าไหล
เข้าน้ำไหม
เดินไป
มีห้องน้ำ
ไปห้องน้ำก่อนไปห้องน้ำก่อนแล้วเราจะเดินออกไปกลับไปย้อนกลับไปคืนไม่งั้นมันจะยิ่งตะไกล
เอาใหญ่ๆถ่ายเอาตรงขาว
เกิดอยากฉี่อยากฉี่ที่นี่เดินกลับมาย้อนกลับมาคืนอีกไกลนะ
เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ นั่นนั่นนั่น มีร่มเด้
แล้วเขา
เอาล่มไปด้วยนะเล็กล่มไปด้วยรับผิดชอบด้วย
อ อ่านึกว่าจะนึกว่าจะเป็นฉาก เป็นจ้ะแต่ว่าพอดีแล้วนี่แดดมันเริ่มร่ม
รับผิดชอบด้วยรับผิดชอบด้วย
ป้าไม่ถือไปป้าพี่ถือคอยก็ได้
เอาเดี๋ยว
จะได้ไม่นัก
มันจะได้ไม่มี
เอาแดงไปตรงนี้เอา
เออเอาไปเดี๋ยวไปวางกันลุง
เออ
เอาแดงไปทุ่งแดงๆเนี่ยเอา
ออกนะมันต้นจะพูดมันก็ว่าแต่เนี่ยเมื่อกี้มันต้นพูด
เออ
อ่านาเล็กก็เข้าช้ารีบไปเลย
เออ
เอาทิชชู่ยังไม่มีเลยทิชชู่อยู่ไหน
โอ้ไปหาข้างหน้า
ก็ให้ไปตับหนึ่งเลยไหม
ทิชชู่เขามีทิชชู่เขามีเล็กในห้องน้ำ
เดี๋ยวดูก่อนทิชชู่เราอยู่ไหน
เขามี
<laughs> นี่นาเล็กปัญหาทุกเรื่อง
ก็ให้ไปห่อหนึ่งอ่ะเห็นไหม
ทิชชู่เขามีอยู่ในห้อง
เอานายใหญ่หันมา
สงสัยมันลืมอยู่ในในรถว่ะ
อ่ะ
อ่าเป็นไงถูกใจไหมมาเดินลุยมานี่เลยเดินลุยมาเลยเดินลุยมาเลย
เอาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปตรงไหนนี่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกอยู่แต่ในนี้แหละไม่เป็นไร
มันจะแต่งตัวโอ้ยเองจะส่องกระจกอยู่ส่องกระจกอยู่ให้ส่องก่อน
แม่รู้ แต่ที่สองหัว
อ่า
ไม่ได้สอง ตาที่เดียวกับวันวันนั่นแหละ
เออ ไอ้พวกนี้มัน
เป็นยังไงถูกใจไหมโอ
ดีใจดี้ใจ
ยายใหญ่ชอบอย่างนี้แหละยายใหญ่อยากมาอันนี้
เอานี่มันสว่างหูสว่างตาสวยงาม
เออตรงนี้มันสวยงาม
ชอบอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวตอนเย็นๆไปถึงช่วงฟอล่าพอดีอยู่จนอยู่จนถึงเย็น
เออ
ก็พอดี ได้ได้ ได้อีก feel หนึ่งได้ได้ได้ยามเย็น
มาเสาร์อาทิตย์มันแน่นที่กันนี้
ใช่ มาเสาร์ที่เต็น
คนมันมากพูด
อันนั้นมากเกิน
มาธรรมดาแหละดีแล้ว
ระวังน้ำเลยนะเดินดูระวังแฉะแบบตุ๊บระวังหล่นตุ๊บไปเลย
ไอ้เล็กไอ้เล็กเดินตุ๊บตุ๊บพี่ตุ๊บเก้า
ไม้ตุบมันเละโคลน
เอ็งจะบอกไม่บอกไม่ทัน ลงไปแล้ว
ยายใหญ่ลงไปทีหนึ่งแล้ว
ระวังนี่ก็โคลนด้วยนี่นะยาย
มันแฉะเองมันเปื้อนนี่
นั่นแหละ เนี่ยสัมผัสดอกไปเถอะโอ้ แต่เนี่ย
เดี๋ยวมาขอเขาไปจักนิดดู
อันนี้ดอกมันเคยเห็นแต่เนี่ยสวยจริงแล้วแดงหมดเนี่ยสวยโอ้โห
เออแดงหมดเลยนี่
เอาแดงทั้งทุ่งน่ะเอาแดงทั้งทุ่งถ่ายไปนี่
เอาลองไปยืนอีกจะได้ถ่ายไปเห็นเครื่องบินก็เห็นทั้งแดงเนี่ยเนี่ยวิวสวยขนาดเลย
เออไป เอาตรงนี้จะได้เห็นเครื่องบินใหญ่
เปื้อนเปื้อนมาหาบอลไม่เปื้อน
ไปยืนสองคน
นี่ตรงนี้ไม่เปื้อนใหญ่
นี่
นั่นแหละ
นี่ไอ้ตรงนี้คนละฟ้า
ยืนคนละฝั่งเลยไม่เป็นไรคนละฝั่งได้ไม่เป็นไร
นี่ตรงนี้
เดี๋ยวผมจัด
อะไรเห็นเครื่องบินได้เห็น
เดี๋ยวผมเห็นจัดฉากให้
เอออ่ะ
อ่ะ
งามนะ
มอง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 ก่อน
อ่ะ
เนี่ย
แดดกำลังอ่อนเจีย
อ่าโอเค
ขอบคุณครับนี่นี่ยายตรงนี้จะรูปนึง
ม่วงนะ
นี่นะเนี่ยนี่ไม่มีงามเจ็ด
อ๋อเดี๋ยวคอยเดินมาทางนี้เดี๋ยวคอยเดินมาทางนี้
เออนั่นแหละ
เอาไปในหรือมันเปียกไหมนี่
ไม่เปียกแห้ง
อยาก ดูว่าเออ
ลมลมลมเอามาเลย
แห้งแห้ง
เดี๋ยวนอนไปทั้งนี้ ไม่เอาดอกไม้สวยๆนี่
โอ้ดอกมีแต่งามๆ
อืม
เอายายตีฉันนั่งไม่ลงฉันอยากนั่งแต่นั่งไม่ลง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องนั่งยืนอย่างนี้แหละแค่ยืนแค่นี้ก็งามแล้ว
เดี๋ยวเปิดหัวจะที่ก่อน
เปิดหัวจะทีกัน
เดี๋ยวก่อนนะเฮีย ขอคาดหัวหายไปไหน
อยู่กับมือน่ะดิ
ก็จะคาดผมนี่แหละเนาะให้มันงาม
อย่าเพิ่งว่าหายมันไม่หายไปไหนหรอก
มึงอ่ะ
เดี๋ยว หายสีม่วงว่ะ มาเร็ว
เออนวัสนาเข้าร่องนี้ก็ได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องร่องเดียวกัน
คนละล่องคนละล่องเร็ว
คนละร่องมันก็ได้ดูสวยเหมือนกัน
มานี่
เดินไม่หน่อยเดินไม่หน่อยเดินมาอีกเดินมาอีกพอ
อ่ะพอแล้ว ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับถ้าใครสนใจมาอีกนะว่ะ
หันหน้ามา นี่แหละคนจะอิจฉาแท้ๆนะมาเดิน
ไปไปไป
ไม่อิจฉายังไงเนาะ อยู่ๆก็ได้มาเนาะ
ใช่ไอ้อึ่งหัวเราะฉันกลากกลากอยู่เลย
ก็ว่าไม่จริงหรอกก็จะ ลังท้ายดูว่าลูกตะปักกี่คน ถ่ายท้ายอยู่
โอ้ในป่าแต่ว่าวันนี้
พี่ดอยเอ้ยถ่ายมาป่าเบิ่งพี่ดอยเอ้ยนี่
มันตัน มันตันเลยมันตันออกไป
ฮะ
มันตันที่จะมีคนบุก
เออลุยมาเลย นี่เขาไม่เห็นลุยมานี่
ลุยมาเลย
ลุยลุยลุยไป
มาใช้ที่เดินหน้ามานี่แกเดินตามมานี่ที่ไหนมีนี่ มานี่เดินมาตามมา
โอ้นี่แหละรับรองมีแต่งามๆเลยแหละภาพออกมาเนี่ยสวย
สวยๆน่าจะได้
มันมีแต่สีมันมีแต่สีสัน
มันน่าจะน่าจะน่าจะใส่สีแดงๆมาเนาะ
อ๋อเขาก็ต้องไหวโซนหลากหลาย
อืม โอ้ดีจริงเนาะ ใช่แบบไหนเวลาเราจะใส่ใส่โทรศัพท์งามๆน่ะนั่งเฉย
แค่เด้อ แค่เด้อ
นะ
ๆถามเออเอออย่างนั้นเออเอออย่างนั้น
เอานี่ได้ออกกำลัง
คุณนายจะไปไหน
นี่เอาตรงนี้ยังไม่ได้
รองเท้ารองเท้าเจ็บตีด้วยน่ะ คุณนายจะไป
มันเจ็บทั้งปีเลยอีเนี่ย
งดอย่าถือหิวนะ
จะไปซื้อแบกรองเท้า
ถือหิวนะ
ไปซื้อรองเท้าให้ฉันแล้วเราเจ็บตี
นี่ไม่เกี่ยวหรอก
ก็ไม่เคยหรอก
ยายใหญ่ ยายใหญ่ใส่ตะกี้เพิ่งจะใส่นานๆใส่ยังไม่เจ็บเลย
เราใส่ก็ไม่เคยถอดด้วยนั่งมันไม่เห็นรู้เจ็บรู้ปวด
ถอดจนมันร้อนตีน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยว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 อีกสามคนเดี๋ยว
อ่า
โอ้อย่างงามเลย
สวยไหมอ่ะ
สวย
เอ้ยมือมือมือ
สวยแต่ดอกไม้สวยแต่ดอกไม้
คนก็สวย สวยใจ
มีทั้งดอกไม้มีทั้งฉากเครื่องบินสวย
สวย
คนเฒ่าช่างแบบมันสกแต่ดอกไม้
คิดได้งานไปช่างไปถวายแต่ได้มา
เอ้ยพวกเอง
จะเลยงอก
หันมาแล้ววันนี้หันมา อ่า อ่าศาสนาหันมา นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องวางลงเออ เอาโอเคงามทุกคน
ขอบคุณครับนายอยากได้สีม่วงสักชาน
ม่วงมาทางนี้ทางนี้ก็ได้
ม่วง
คอยเลยก็เออ
อันนู้นอันนู้นบานบานมากบานน้อย
นี่นี่
เดี๋ยว
มันม่วงไหนล่ะอันนี้ก็
นี่ม่วงอันนี้แหละแล้วน่าจะวิ่งไปตรงนั้นด้วยจะได้เห็นไกลๆ
ม่วงชมพู พอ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 
พี่น้อยอันนี้บานมาก
พอมองตั้งกล้องอย่างเดียว
ม่วงพี่ได้แล้วม่วงสักคนใหญ่แล้ว
โอเค
คอยอยู่เลย
ไม่เป็นไรหรอกต่างคนต่างเดินก่อน
เดี๋ยวนี้มันก็เห็นกันเนาะ
โอ้ย
เหนื่อยใจมัน
มันอยากให้
ว่ามันฉลาดจะใจมาคนอื่นไทย นะ
ตลาดมาให้คนอื่นไทย
ยิ่งยิ่งทำนู่นยิ่งสวยเอ็งจะไปปีนไปขึ้นไปถ่ายตรงเครื่องบินนู่นน่ะ
เดี๋ยวนั้นอีกจังหวะหนึ่งก็นั่นแหละตอนขากลับขึ้นไปเดี๋ยวพาขึ้นไปเขามีคาเฟ่ขายกาแฟกาแฟอยู่ข้างในนั่นแหละ
ข้างบนนู่นแหละค่ะ
เกิดเล่นจน
กาแฟกินไม่ได้หรอกกินแล้วน่ากินแค่นั้นแหละน่ากินเกินไม่ได้เพราะอะไรยังใส่กาแฟกาแฟนายยังใส่กาแฟดำเพิ่ม
เล็ก มาทางนี้
เล็กเลยใจไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเดินสวนกลับไปก็ได้
อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปหา มาทางนี้
จะเป็นไทยเลย
เล็ก มาทางนี้